สวัสดีครับก่อนเร็ว Themass สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวแม่ทำอะไรครับ
วันนี้เราแม่จะมาเที่ยวสวนสัตว์
สวนสัตว์ใช่ไหมครับ มาดูอะไรครับ
ใช่ ดูอาปากา
ดูอัลปาก้าเหรอ
ใช่
ทำไมเขินล่ะ ฮะ เอาไปพาคุณผู้ชมไปเร็ว ไหนบอกคุณผู้ชมที่ตามมาเลยครับ
ลองนี้ตาม Themass มาทางนี้ Themass
ขาวขาว
เออตามเดอะแมทมาทางนี้สิครับ
อ้าว แบตหมด ไปเลย
นะมาไว้มานี่ไว้ไปดูอัลปาก้าดูทางนี้ไว้
มาเลยครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวแม่ทางไหน
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้อัลปาก้าอยู่ทางนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวตกภูเขาทางนี้จูงจูงเออไป
ไปนำคุณผู้ชมไปเลยครับ
นำไปเลยนำไปดูอัลปาก้าครับ ไว้บอกนี้ไปดูอัลปาก้าครับ
เดี๋ยวไว้มาเร็วเร็วเร็ว
ดูเต้าตัด
ดูอัลปาก้าครับ
เฮ้ย
เอ้ารองเท้าหลุด
เมื่อกี้ยังมาเหยียบรองเท้าแม่
ต้องใส่ผ้าใบ
ป้าเดิน ยังไม่คุ้นรองเท้าใหม่
เหยียบเท้าตัวเอง
เดี๋ยวเราไปดูเขาถ่ายหนังกันไหม
โอ้เดอะแมท ใส่รองเท้านักเรียนได้หรือยังก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราดูเขาถ่ายหนังนะครับ
ไม่ต้อง
อืมโอ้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 ดูดูผมเถอะเนาะ
ไปกัน
เราต้องล้างมือก่อนนะครับเรากิน นี่นี่นี่อัลปาก้าอยู่นี่ครับมาดูอัลปาก้าก่อนครับ
ทางนี้ลูกทางนี้
อืม อืม อืมเจ็บด้วยนะ
ครับ
อืม กิน
อ่าขึ้นครับขึ้น เดินขึ้นสิครับเดินเดินเดินขึ้น
ไปเลยครับไปเลยเดินขึ้นบันไดครับ
อึ๊บ
โอ้ลูก
อึ๊บโอ้โหขึ้นยาก
ล้างมือด้วย โอเค ล้างให้ทั่วนะครับ
ขาดยากไหมครับขาดยากไปให้อัลปาก้ากินไหมครับ
ไปเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ อ่ะไปเดี๋ยวไว้ไปรับย่าเดี๋ยวแม่ไปรับย่าลูก
ไป เสร็จแล้วค่อยไปล้างมืออ่ะพี่แม่ขอบคุณครับไป ขอบคุณครับ อู้ระวังนะ
เดี๋ยวให้เอาทีละอันก่อนเดี๋ยวขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวไว้ป้อนเร็ว
เอาไว้ป้อน
ไว้ป้อนเร็ว
ไว้ป้อนเอา เอายื่นให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เอา
ว้าว ปล่อยมือ
ว้า ว
<laughs>
เดี๋ยวตัว
สนุกไหม สนุก
อ้าวแล้วตัวข้างในจะได้กินไหม
โอ้อิ่มแล้วไหม แต่แม่เอาแต่แม่ทำอะไรอยู่ครับ แต่แม่ให้ให้ย่าใครกินครับ ชื่อตัวอะไรครับ
ชื่อว่าโยอาปาก้า
ตัวอัลปาก้าเหรอ สีอะไรครับ
มันเป็นสีขาว
สีขาว
ยื่นสิลูกยื่นให้ยื่นให้ให้กินเลย
อ่าอ่าให้คนอื่นกินด้วยเร็ว
เออเอาใกล้เข้าไปใกล้
กินไม่ถึง
กินไม่ได้
เออ อุ้ย ผมปิดตาปะเนี่ย ไปไปตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วย
โอ้มันกินไม่ได้กินเหรอ
เอาไปใกล้ๆสิ
มันป่วยไหมเนี่ยตัวเนี้ย
แก่มั้ง อืม
ยังไม่กินเลย
<laughs>
อ่ะยื่นมา
เอาไว้ยืดใหม่ลูก เออเอาไปด้วยให้ตัวนี้กินด้วยครับ
โอ้ร่วงเต็ม
เก่งมาก
มันดึงมือไว้เลย
ดึงมือเลยเหรอลูก มันหิวไงลูก
ไม่ตัวข้างในไม่ได้กินอ๋อเขามีหญ้าอยู่
มันหิว
ได้
มันหิว มันหิว
แต่ดีมันเดินล็อก
ยื่นให้กินเลยลูกยื่นให้ยื่นให้กิน
เพื่อให้ตัวอื่นกินลูก กินให้หมดเลยลูก ให้เขากินให้หมด
ปล่อยไปปล่อยปล่อย
เวลาเขากัดเดี๋ยวแม่ก็ กางมือออก อ่ะให้ตัวอื่นกินด้วย โอเค ให้เขาดึงไปนั่นแหละ
หมดยัง
หมดยัง
ยื่นยื่นยื่น
โอเค เอาใส่ในรางเลยลูก เอาใส่ในรางเลย เออเขากินในรางเอง เย้ หมดแล้ว เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะปากก้า
ตัวใหญ่มาก
ใช่
เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันดำอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> จริงด้วย ฟ้า ทำไมตัวนั้นดำอย่างนั้นล่ะ มอมแมมพันเขามากเหรอแมท เนี่ย ลูกเขาเห็นไหมน่ะ ไป บ๊ายบาย